เจริญสุขเจริญธรรม แด่ญาติสัมมาปฏิบัติทุกท่าน พุทธภูมิกับสาวกภูมิ เกี่ยวกับเรื่องความแตกต่างระหว่างพุทธภูมิกับสาวกภูมินั้นพุทธภูมิคือภูมิธรรมของผู้ที่ปรารถนา จะบำเพ็ญตนจนสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตส่วนสาวกภูมิคือภูมิธรรมของผู้ที่ปรารถนาจะบำเพ็ญตนจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งสองภูมินี้มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง การปรารถนาพุทธภูมิหมายถึงการปรารถนาที่บำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์ ผู้คอยช่วยเหลือสัตวโลกสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย เริ่มได้รับคติเรื่องสถานะของพระมหากษัตริย์ว่ามีสถานะเหมือนพระโพธิสัตว์มาตั้งแต่นู้นสมัยสุโขทัยสมัยพระเจ้าลิไทย โดยได้รับอิทธิพลมาจากประเทศศรีลังกา นอกจากคติเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ไทยคือพระโพธิสัตว์แล้วยังมีสองคติที่ซ่อนทับกันอยู่คติเรื่องธรรมราชากับคติเรื่องเทวราชา ปัจจุบันคติทั้งหมดก็ยังคงมีอยู่คู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย ทั้งสามคตินี้ ผสมผสานกันจนยากที่จะแยกออกจากกันอย่างเด็ดขาดแต่ถ้าพิจารณา ในรายละเอียดแล้วคติที่ส่งเสริมให้สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยอยู่ได้อย่างมั่นคงนานเป็นที่เคารพและเทิดทูนของปวงประสบอาณาประชาราษฎร์นั้น ไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าแนวคิดที่สำคัญที่สุดก็คือคติเรื่องธรรมราชา อันหนึ่งมีคนพูดถึงเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับอุดมการณ์แห่งพระโพธิสัตว์กันมากบางคนมีเจตนาดีแต่ด้วยความเข้าใจผิดเมื่อขยายความตามความเห็นของตนออกไป ก็อาจทำให้เกิดความสับสนหรือความเข้าใจผิดกันได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงตั้งปณิธานธรรมเพื่อเป็นพระโพธิสัตว์หรือไม่นั้นมีข้อควรพิจารณาดังนี้ 1. แนวคิดการตั้งโพธิจิตหรือตั้งปณิธานธรรม ในพุทธภูมิของศาสนาพุทธนิกายมหายานเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำ และเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดในชีวิตของพุทธศาสนิกชนในนิกายนี้อยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเรื่องที่เป็นไปไม่ได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องเฉพาะผู้มีบุญญาธิการสูงส่งเท่านั้น 2. การศรัทธาพระโพธิสัตว์อย่างไม่ถูกต้องศรัทธาอย่างมืดบอดงมงาย คอยแต่จะกราบไหว้เพื่อบูชาให้พระโพธิสัตว์ช่วยเหลือตนความศรัทธาเช่นนี้ไม่เกิดประโยชน์ มีแต่จะเกิดโทษตามมาในภายหลังการศรัทธาพระโพธิสัตว์ที่ถูกต้องคือ ต้องยึดถือปฏิบัติตามคุณธรรมของพระโพธิสัตว์เจ้าอันได้แก่หลักทศบารมี หรืออีกอย่างหนึ่งว่า ทศพิธราชธรรม และอีกวิธีหนึ่งก็คือการยึดถือเอาพระโพธิสัตว์เป็นบุคลาธิฐาน หรือเป็นแบบอย่างของความอดทนต่อความยากลำบากในการบำเพ็ญบารมี เพื่อน้อมนำมาสอนใจตนว่าความยากลำบากที่เราเผชิญหน้าอยู่นี้ไม่อาจเทียบได้กับความยากลำบากของพระโพธิสัตว์ แม้พระโพธิสัตว์จะต้องเผชิญกับความยากลำบากขนาดนั้น ท่านก็ยังตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรม บำเพ็ญความดีไม่ลดละเราเองก็ต้องทำให้ได้อย่างท่าน 3. แนวคิดเรื่องพระมหากษัตริย์คือพระโพธิสัตว์มีลักษณะเป็นปัจเจกสิทธิ์ การที่พระมหากษัตริย์จะตั้งปณิธานธรรมเพื่อเป็นพระโพธิสัตว์หรือไม่นั้นค่อนข้างจะเป็นเรื่องปัจเจกบุคคล ผู้อื่นไม่มีทางรู้ได้เลยแม้เพียงตัวของพระองค์ท่านเองนั้นที่จะรู้ได้ถึงแม้พระองค์ท่านจะทรงตั้งโพธิจิตจริงแต่เมื่อท่านไม่บอกเราก็ไม่มีทางรู้ได้ และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่สมควรถาม แม้แต่พระอาจารย์สายกรรมฐานอย่างหลวงปู่เสา ซึ่งมีความชำนาญในด้านสมถสมาธิ ท่านเองก็ยังไม่รู้ตัว ไม่รู้วาสนาเดิมคือในอดีตชาติของตน ว่าท่านเคยตั้งโพธิจิตเอาไว้เมื่ออดีตชาติกว่าจะมารู้ตนเองเคยตั้งโพธิจิตเอาไว้ ก็ต่อเมื่อหลวงปู่มั่นมากล่าวเตือนดังนั้น แม้พระมหากษัตริย์ท่านจะบอกกับตัวพระองค์เองว่าไม่สนใจพุทธภูมิ แต่พระองค์ท่านก็อาจจะไม่รู้ว่าพระองค์เคยตั้งโพธิจิตเอาไว้ในชาติ อดีตชาติก็เป็นไปได้ นอกจากนี้ถึงแม้พระมหากษัตริย์จะทรงตั้งโพธิจิตเอาไว้ ไม่ว่าจะในอดีตชาติหรือชาติปัจจุบันก็ตาม แต่การละโพธิจิตจากความปรารถนาในพุทธภูมิก็ย่อมกระทำได้ตลอดเวลาตัวอย่างเช่น พระอาจารย์ผู้มีบุญญาธิการสูงอย่างหลวงปู่มั่นที่ครั้งหนึ่งเคยตั้งปณิธานธรรมเป็นพระพุทธเจ้า ท้ายที่สุดแล้วท่านก็ยังละความปรารถนา ในพุทธภูมินั้นได้ แม้แนวคิดเรื่องพระมหากษัตริย์คือพระโพธิสัตว์ จะเป็นเรื่องนามธรรมและปัจเจกสิทธิ์แต่นั้นก็ไม่น่าจะสำคัญเท่ากับการ ปฏิบัติราชกิจและปฏิปทาของพระมหากษัตริย์ในการถือเอาธรรมะตามหลักธรรมราชา หรือถือเอาธรรมะในหลักขัตติยราชประเพณี ในการปกครอง มาเป็นหลักปฏิบัติในการปกครองและบริหารประเทศ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ ระยะเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์มา พระองค์ทรงดำรงตนอย่างเคร่งครัดในธรรมะอันเป็นธรรมราชา พระองค์ทรงเป็นธรรมราชาอย่างแท้จริง ปฏิปทาธรรมที่ทรงปฏิบัตินั้นยืนยันได้ด้วยรอยธรรมที่ปรากฏดังเช่นพระราชกรณียกิจใน ทุกๆภูมิภาคของประเทศไทย โครงการแต่ละโครงการที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริ ให้ทรงตั้งโครงการนี้เราก็จะเห็นได้ว่านี้คือการตั้งพระโพธิจิต หรือเป็นพระโพธิสัตว์ในการปรารถนาเป็นพุทธภูมิ